สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำขนมนะคะ จากกล้วยน้ำว้า ไม่ใช้แป้ง ไม่ใช้เนย ไม่ใช้น้ำตาล แล้ววันนี้เราจะไม่ใช้เตาอบนะคะ เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงเลยค่ะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าวันนี้ใช้แปดลูกนะคะ เพราะว่าลูกเล็ก ก็จะมีเบกกิ้งโซดา มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีเมล็ดฟักทอง แล้วก็มีเมล็ดทานตะวันนะคะ ธัญพืชเราต้องอบไว้แล้วนะคะ ค่อยนำมาใช้ค่ะ เราต้องอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราก็จะเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะปอกเปลือกกล้วยออก แล้วก็ดึงใยออกด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมของเรามันมีใยที่ดำๆนะคะ พอปอกเสร็จแล้วเราก็จะใช้ส้อมบี้ๆแบบนี้ค่ะ เราจะบี้ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ วันนี้แอดมินใช้กล้วยน้ำว้าที่ยังไม่ได้สุกงอมนะคะ เพราะว่าถ้าสุกงอมแล้วมันจะหวานจัด พอบี้เสร็จแล้วเราก็คนนิดนึง แล้วเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้ขนมของเรามีสีคล้ำๆดำๆนะคะ จะทำให้ดูไม่น่าทานค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เบกกิ้งโซดามันละลายนะคะ และคนให้ทั่วเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง แล้วก็เมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะทีนี้ เราจะใช้เมล็ดของธัญพืชใส่ลงไปเพื่อให้มันมี texture หรือว่ารสสัมผัสที่แตกต่างนะคะ จากนั้นเราก็จะหยอดใส่พิมพ์ค่ะ ถ้าไม่มีพิมพ์แบบนี้ก็ใช้เป็นชามกระเบื้องก็ได้นะคะ เราจะสักใส่พิมพ์ให้เต็มเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ ช็อกโกแลตชิพไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่แอดมินจะใส่เพื่อให้มันมีมูลค่าเพิ่มค่ะ เวลาอบออกมาแล้วมันก็จะสวยงาม จากนั้นเราก็จะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ด้วยความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศาใช้เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลย เราก็จะนำออกมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยนำออกจากพิมพ์นะคะ หรือจะไม่เอาออกจากพิมพ์เลยก็ได้ค่ะ หรือจะทานร้อนๆเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทานร้อนๆนี้ เนื้อของเค้กของเรามันยังไม่อยู่ตัวค่ะ มันจะนิ่มๆ แต่ก็อร่อยไปอีกแบบนึง แต่ถ้าปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ รสสัมผัสเขาจะดีกว่าตอนทานร้อนๆนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ทำง่ายๆ เมนูที่เวลาเราอยากกินขนมแต่ไม่มีขนมให้ให้ทานอย่างเงี้ยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ